บัวทุกดอกไม่ได้บอกถึงถิ่นเกิด แต่บัวนั้นช่างประเสริฐเลิศนักหนา บัวนั้นโตจากโคลนตมทับถมมา คนนำบัวมาบูชาว่างดงาม เปรียบกับคนบางคนที่ต่ำต้อย มัวแต่คอยยกตนให้คนขาม ส่วนคนดีที่มีน้ำใจงาม คนจะตามนิยมชมเช่นบัว ขออนุญาตสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ พบกันวันนี้วันอังคารที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นานและไม่ได้ออกสื่อ วันนี้มีโอกาสได้มาออกสื่อเพื่อรายงานให้พี่น้องทราบ <laughs> ถึงความคืบหน้าแล้วก็บรรยากาศสิ่งแวดล้อมของสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยพี่น้องนะครับ พี่น้องครับบัวนี่ขึ้นแล้วนะครับ พี่น้องดูนะครับ บัวที่ปล่อยไว้ด้วยผลปีนี้น้ำมันเยอะอย่างที่พี่น้องติดตามข่าว ฝนตกชุ่มมากเลย พี่น้องดู โอ้โห ฝนตกชุ่มมากน้ำเต็มเลยนะครับนี่เต็มเบิร์มสี่เมตรแล้วครับ ตอนนี้น้ำเต็มสี่เมตรเลยดูมันเต็มเต็มมันท่วมเบิร์มเลยเห็นไหมครับนี่ บัวขึ้นขึ้นหลายสิบกออยู่ วันนี้อีกภารกิจหนึ่งของพี่น้ำฝนกับพี่ไพศาลสายบุญ พี่น้ำฝนเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่มีความเข้มข้นช่วยเหลือสมาคมมาโดยตลอด <laughs> ร่วมกับพี่ไพศาลอ่าร่วมกับพี่ไพศาลซึ่งเป็นที่ปรึกษาของสมาคมวันนี้พี่สายบุญเอาปลาเอาปลาอะไรมาครับ พี่น้ำฝน
หมอไข่ค่ะ
ปลาหมอไข่มาปล่อยลงสระน้ำที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยนะครับ
สามสิบตัวค่ะ
สามสิบตัวว่าอย่างนั้น พี่น้องครับสระแห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคน ใครจะทำบุญทำกุศลอะไรต่างๆได้หมดเพราะทุกคนเป็นเจ้าของ วันนี้ Toy Kuwan ก็เลยออกสื่อเล่าถึงการมีส่วนร่วมและก็มีจิตกุศลของพี่ไพศาลนาวาอากาศตรีไพศาลนาวาอากาศตรีไพศาลสังขทิม พี่น้ำฝนสังขทิม สามีภรรยาคู่ชีวิตที่เห็นถึงภารกิจของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามที่เป็นประโยชน์ พี่เขาพี่เขากระโดดเข้ามาช่วยงานสมาคมอย่างเต็มที่เลย โดยเฉพาะงานพระป่าเนี่ยพี่เขาถนัดมากเลย พี่เขาเต็มที่มาก วันนี้ผมขอเลยขออนุญาตสัมภาษณ์สายบุญสายบุญว่าพี่น้ำฝน วันนี้เอาปลามาปล่อยกี่ตัวและพันธุ์อะไรและมีเหตุผลอะไรครับถึงปล่อยปลาครับ พี่น้ำฝน
ค่ะ ก็อันดับแรกคือมาปล่อยปลาก็เป็นบุญนะคะ เป็นบุญแก่ชีวิตเราแล้วก็ร่วมร่วมไอ้ผู้ร่วมโลกคณะกรรมการทุกคนทุกหมู่เหล่าโมทนาสาธุกัน อันดับสองคืออยากจะให้ที่ตรงนี้เป็นที่เจริญรุ่งเรือง ให้ลูกหลานบาโคมา มีชีวิตที่ รุ่งเรือง แล้วก็พี่เองที่ก็ตั้งใจทำเลย
ครับ
ค่ะ
ร่วมร่วมกับนายก
ครับ
ร่วมกับท่านนายกต่อย
ครับ
ค่ะ
อ่า ทีนี้ผมขอสัมภาษณ์ พี่ไพศาล ในฐานะที่
ร้องเพลงได้นะ
อ่าเป็นคู่ชีวิตของพี่น้ำฝนแล้วก็ เป็นที่ปรึกษาของสมาคม พี่ไพศาลนี่ ผมเรียกแกเรียกท่านว่าผู้พันผู้พันไพศาลแต่ไม่ใช่ผู้พันตึงนะครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับผู้พันตึงนะครับ พี่ไพศาลอ่ามีความคิดเห็นยังไงกับที่ได้มาร่วมงานของร่วมกับสมาคมครับ พี่พี่ไพศาลครับ
มีความสุขมากครับนายก
ครับ
ไม่คิดว่ามันจะมีความ สามัคคีอะไรกันอย่างขนาดนี้มีความสุขมาก
ครับ ครับ
พูดพูดตามตรงนะ
ครับ
คณะกรรมการชุดเรา
คนไทยเชื้อสายเวียดนามนี่ โม่สามัคคีกันมีความรักชาติมีความสามัคคีกัน สุดยอดสุดยอดมีความสุขครับที่มามาร่วมงานกับคณะกรรมการและนายกต่อยมีความสุขครับมีความสุข
โอเค
บอกเจ้านายด้วยสิพลโทธนะ
พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พัฒน์ศรีกุลชัยพัฒน์ก็สนับสนุน
พี่น้องทุกท่าน
เจ้า
ลูกหลานบางโคทุกท่าน พี่ไพศาลในฐานะที่เป็นคู่ชีวิตของพี่น้ำฝนเนี่ย รู้สึกดีมากเลยกับภารกิจทำสุสานเพราะว่าพี่เขา มีสายบุญเป็นทุนอยู่แล้ว ในเมื่อภารกิจ ทำสุสานให้ลูกหลานบางโคเรามีที่ฝังกายเป็นบุญมหากุศล พี่เขากระโดดเข้ามาช่วยแบบไม่ต้องสงสัยเลย วันนี้ Toy Kuwan ก็เลยขออนุญาตออกสื่อ และก็ลง YouTube ลงคลิปต่างๆ ไว้เป็นความทรงจำนะครับ รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามประเทศไทยจังหวัดสวัสดีครับ